ผมจะไป โซนบีนะ นั้นไปเลยค่ะ ไปครับ
มาเซลฟี่กันเร็ว
อย่าพลาดกัน ตอนนี้ เราอยู่ที่สวนนะครับ แม่
เนี่ยถ่ายตรงเนี้ยสวย
แม่ฮะเรา ที่สวนเบญจกิติ แม่ครับเราเราจะอยู่ที่สวนไหนบอกชื่อเต็ม
เบญจกิติ
ไปกัน เดี๋ยวกำลังจะขึ้น ให้ขึ้นดาวผม แล้วตอนนี้สวยมากเลย ดูครับมันยาวมาก โอ้โห ถึงตรงนั้นเลยอ่ะ โอ้โห เอ้ยก็ตรงนั้นอีก โอ้ย ดูดิครับ
มาค่ะถ่ายตรงนี้สิสวยดีอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาครับ ค่ะก็เลยต้องไปโซนบี ให้บีทางเราอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ นะครับวีไปถ่าย แม่ เราต้องเดินทางนี้กันดิ ดู
เขาถ่ายรายการอยู่อ่ะเดี๋ยวรอดูเขานะ
ครับ อันนี้ให้ถ่ายกันครับแต่ว่าเราจะไปชมทางนู้นกัน ครับขอไปดูทางนี้กัน
มาค่ะเดินไปดีๆเดี๋ยวจะไปทางไหน
ไปทางนู้น
พี่เขา
ค่ะ
ถ้ามึงเป็นเพื่อนกูแล้วมึงอยากได้
เฮ้ย
นี่ไงคนนี้เขาเป็นดารา
เฮ้ยแม่ครับเขากำลังถ่ายละครอยู่ว่ะ
เอาไปดูเขาสิดูเขา ดูเขา
ตอนนี้ เราได้ ถึงโซนแล้วนะครับ มันเดินไปกี่กิโลเนี่ย ทางลงมันอยู่งั้น หรือเปล่า ก็งงโว้ย วันเดอร์ ตรงเนี้ย มืด อันนี้เราขึ้นไปแล้วนะครับ ดู ไม่เห็นนะครับค่ะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ส่องแสงดีมากเลย เอ้ยผมได้ยินเสียงเนี่ย เครื่องบินจะมา น่าจะไปสูงที่สุดนะครับ เดินเดิน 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 เฮ้ย เออทางนี้อะไร โอ้ย ครับเพิ่งถึงแค่ครึ่งทางครับ ต่อไปอีกกี่ทางนะครับ เราจะไปอันนี้
คุณหนกลงนะ
ได้ได้ไปเนี่ยครับ โห เล่นนี่ดูดิครับไปสวยบ้า ไอ้แล้วมันโทรศัพท์คุณตกนะครับ มันไปแล้วโดนแน่นอน ไม่รู้ ไม่นี่เราเพิ่งเดินมาถึงครึ่งทางเอง มาให้ตอนนี้ด้วยหุยหุยหุย
ดอกบัว
ดูดิค่ะฝั่งนี้ก็เป็นดอกบัวสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะลงไปตอนกลับนะครับ โดดเราเราหัวใจอยู่ตรงนู้น นี่ผมได้วันได้เวลาสไลด์แล้วค่ะ อะไรอะไรเนี่ย แม่ผมอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเราก็จะไปโซนนึงก่อน เมื่อกี้แล้วก็ดีใจมาก Ready fire. Is it? นับ อันนี้ค่ะ ดู เขากำลังไข่ย่า นะครับ ตรงนี้คือแบบว่า เรามาถึงโซนอีนะครับ กล้องผมมัวเฉยเลย อ้าวไม่กล้องผมมัว นะครับ นะครับเราถึงโซนอีแล้ว ครับป่ะ แม่เราถึงโซนอีแล้วอ่ะ แม่ครับวิ่งให้เหนื่อยไปเลย โอ้โดเลย อันโนเลยค่ะ